สวัสดีค่ะ ในงาน THAIFEX HOREC ASIA สองพันยี่สิบห้า ทางบริษัทโฮชิซากิประเทศไทย ได้นำสินค้ามาจัดแสดงเพื่อโชว์สินค้าและนวัตกรรมที่ได้มาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น และก็เป็นโอกาสให้เราได้พบกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย สามารถสอบถามแลกเปลี่ยนข้อมูล ตอบข้อสงสัย รวมถึงพูดคุยเพื่อแนะนำสินค้าที่ตรงกับความต้องการของผู้ใช้งานได้โดยตรงค่ะ และยังเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้เห็นและสัมผัสสินค้าจริง สามารถตัดสินใจซื้อได้อย่างมั่นใจอีกด้วย ในปีนี้เรายังเน้นการสื่อสารทางการตลาดออนไลน์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube ซึ่งเป็นช่องทางเดิม ยังเพิ่ม ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ โอ เอ เข้ามาเพื่อให้เข้าถึงกับกลุ่มลูกค้าได้เพิ่มขึ้น โดยเน้นเนื้อหาในการให้ข้อมูลด้านสินค้าและบริการ รวมถึงการบริการตอบข้อสงสัยให้กับลูกค้าผ่านช่องทาง ไลน์ แอดด้วยค่ะ ด้วยชื่อเสียงของโฮชิซากิที่ได้รับการตอบรับในตลาดมาอย่างยาวนานกว่า เจ็ดสิบแปด ปี ทำให้ได้รับการตอบรับในประเทศไทยเป็นอย่างดี มียอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง ตลอดช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ นับตั้งแต่วันที่เราเริ่มเปิดดำเนินการในประเทศไทยในเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากหลากหลายกลุ่มสินค้าที่จำหน่ายออกสู่ตลาดในประเทศไทยนะคะ อย่างเช่น เครื่องทำน้ำแข็งมากกว่า เจ็ดพันแปดร้อย เครื่อง ตู้เย็นมากกว่า หนึ่งหมื่น เครื่อง เครื่องล้างจาน เครื่องจ่ายเบียร์ และผลิตภัณฑ์อีกมากมาย เพื่อรองรับกับความต้องการของลูกค้าค่ะ ในส่วนของโฮชิซากิเจแปนค่ะ ทางเรามีการเพิ่มฐานการผลิตให้ครอบคลุมลูกค้าทั่วโลก ทั้งในเอเชีย ยุโรป อเมริกา โดยมุ่งมั่นในการรักษามาตรฐานคุณภาพ และเพิ่มประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายอยู่ในตลาดปัจจุบัน พร้อมกับคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าในกลุ่มตลาดใหม่ๆไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ เครื่องทำน้ำแข็งโฮชิซากิสามารถตอบสนองความต้องการได้หลากหลายค่ะ ทั้งในเรื่องของรูปทรงน้ำแข็ง ไม่ว่าจะเป็นทรงคิ้ว crescent ball flake หรือนักเก็ต ด้วยกำลังการผลิตตั้งแต่ ยี่สิบห้า กิโล ไปจนถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อวัน และรูปแบบที่ต่างกันไปตามลักษณะพื้นที่การใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นแบบถังในตัว ถังแยก หรือแบบ dispenser ค่ะ ทั้งยังมีทางเลือกที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มสินค้าประเภทตู้เย็นตู้แช่ เช่นตู้ยืน ตู้นอน ตู้กระจก ตู้เย็นแบบลิ้นชัก หรือตู้เบเกอรี่ค่ะ รวมถึงสินค้ากลุ่มเครื่องล้างจานที่มีทั้งแบบ Hood Type และ Under Counter มาให้เป็นทางเลือกเพิ่มขึ้นด้วย และในงานนี้นะคะ มีการเปิดตัวสินค้าใหม่อย่าง Deep Freezer ที่เหมาะสำหรับการแช่วัตถุดิบเนื้อสัตว์ ซึ่งจะช่วยรักษาคุณภาพอาหาร ด้วยอุณหภูมิต่ำสุดถึงลบหกสิบ องศาเซลเซียส ลดการออกซิเดชันและป้องกันการเสื่อมสภาพของเนื้อสัมผัส พร้อมฟังก์ชันระบบแจ้งเตือนเมื่ออุณหภูมิผิดปกติ และตัวล็อกประตูมาเสริมความปลอดภัย ทั้งยังใช้สารทำความเย็นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ หัวใจหลักของ Hoshizaki คือคุณภาพและบริการค่ะ เราคำนึงถึงการออกแบบสินค้าที่มีความคงทนต่อการใช้งาน ให้อายุการใช้งานที่ยาวนาน รวมถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองจากมาตรฐานสากลต่างๆ อย่างเช่น เอช เอ ซี ซี พี หรือ ซี อี รองรับการดูแลหลังการขายโดยฝ่ายบริการที่ผ่านการอบรมจากผู้เชี่ยวชาญของประเทศญี่ปุ่นค่ะ